ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน เอ่อ วันนี้ครูอาจารย์อุไรวรรณศิวกุลจากโรงเรียนกวดวิชาวรรณสอนหรือที่น้องๆทุกคนหรือลูกศิษย์ทุกคนเรียกเคมีอาจารย์อุนะคะ วันนี้ครูก็จะมาแนะนำเอ่อเกี่ยวกับการสอบทุกๆสนามสอบฮะ ไม่ว่า โอเน็ต เจ็ดวิชาสามัญ แล้วก็เพกสอง เฉพาะวิชาเคมีนะคะ ถ้าเป็น โอเน็ต เนี่ยจะเป็นข้อสอบที่ง่ายฮะ วัดแค่พื้นฐาน ใช้ใช้เนื้อหาไม่ครบทุกบทนะฮะ อย่างสมมติว่าเป็นเคมีนะฮะ ครูก็จะโชว์ไว้ในตารางอันนี้ฮะ ว่ามีบทไหนบ้าง อย่างสมมุติว่าเคมีนะฮะ จะมีโครงสร้างอะตอม ตารางธาตุ และพันธะ และออกอย่างละกี่ข้อ ครูจะโชว์ไว้แล้ว สองข้อ สามข้อ แล้วทุกปีเขาก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ แล้วก็จะมีเนื้อหาของมห้า ซึ่งมีเอ่อเรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี ซึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ สาม ข้อ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ปริมาณสารสัมพันธ์ เอ่ยกรดเบสอะไรไม่ออกนะลูก หนูอย่าไปดูนะ ตรงนั้นมันไม่เกี่ยว แล้วก็จะไปไปเรื่องเอ่อสารชีวโมเลกุล กับผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมอย่างละ ห้า ข้อ แล้วก็จะเป็นสไตล์แบบนี้ทุกปี แต่ข้อสอบไม่ยาก ถ้านักเรียนสอบเอ่อเจ็ดวิชาสามัญหรือแพ็กสองก็คุมพวกนี้หมดแล้วฮะ อ่านอันนู้นก็คุมพวกนี้หมดแล้ว แล้วข้อสอบก็จะเป็นลักษณะเดิมๆ ซึ่งไม่ยากนะฮะ สำหรับไอ้ข้อสอบเอ่อ โอเน็ตเนี่ย หนูต้องดูให้ดีนะลูก คำสั่งข้อสอบทุกครั้งนะฮะ เพราะเรารู้เลยว่าข้อสอบแต่ละครั้งไม่ค่อยนิ่งนะฮะ เอ่อ ปีนี้ออกร้อยข้อ ปีหน้าออกร้อยยี่สิบข้อ ปีถัดไปออกร้อยห้าข้อ สองสาม ปีติดกันแล้วก็ออกเก้าสิบข้อ แปดสิบ ข้อแรกนะฮะ มีห้าตัวเลือก แล้วเนี่ยต้องเลือกได้ตัวเดียว แล้วก็หนึ่งคะแนน อย่างเงี้ย แต่พอสิบข้อหลังเนี่ยเขามีหกตัวเลือก ในหกตัวเลือกนักเรียนต้องเลือกสองนะลูก ถ้าหนูไม่อ่านคำสั่ง หนูเลือกตัวเดียว หนูจะได้หนึ่งคะแนน แต่ถ้าเลือกสองก็ได้สองคะแนนเลย แต่ถ้าสมมติเลือกถูกหนึ่งข้อ แต่ข้อหนึ่งผิด ก็ไม่เป็นไร หนูก็ได้หนึ่งคะแนน เสียเวลานิดเดียว หนูเช็คคำสั่งให้ดีว่าเขาสั่งอะไร ไม่งั้นจะพลาดนะฮะ ทีนี้ถ้าเป็นข้อสอบที่เป็นเจ็ดวิทยาสามัญเนี่ย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือตัวหลอกเขาจะดีมาก เขาพูดเขาอธิบายปฏิกิริยาไปข้างหน้าทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ย เขาอธิบายดีมาก เด็กก็จะอ่านต่อเนื่องไป และสุดท้ายก็ถามจงหาค่า K ของปฏิกิริยาย้อนกลับ เด็กไม่เห็นเขาว่าย้อนกลับ คือเขาจะมีตัวหลอกล่อที่ค่อนข้างดีฮะ คือถ้าเด็กอ่านเนี่ยครูขอว่า เอ่อถ้าสอบเจ็ดวิชาสามัญเนี่ยเวลาอ่านต้องอ่านและขีดเส้นใต้ไปด้วยคือมันอ่านแล้วก็บีบตัวเองว่าจับทุกประโยคนะถ้าไม่จับทุกประโยคจะหลุดทันทีตรงนี้ข้อสอบเขาไม่ยากแต่เขามีข้อลูกเล่นของเขาค่อนข้างเยอะควรจะสปีดเร็วนิดนึงในข้อง่ายเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเจอข้อยากสำหรับเจ็ดวิชาสามัญนะลูกเคมีเรามีทั้งหมดห้าเล่ม เล่มที่ออกข้อสอบเยอะที่สุดเลยคือเล่มที่สาม อัตราสมดุลกรดเบสอันนี้ เขาจะมีประมาณสิบห้าข้อ แล้วก็ถ้าเป็นรองลงไปก็จะเป็นเล่มหนึ่งเลยนะลูกโครงสร้างอะตอมตารางธาตุแล้วก็พันธะเนี่ยจะออกประมาณสิบข้อ แล้วก็รองลงไปเท่าๆกันก็คือเล่มสองปริมาณสารสัมพันธ์กับ เอ่อเล่มห้าเนี่ยออกอย่างละเก้าข้อสำหรับไฟฟ้าเนื้อหาเล็กๆเขาก็จะออกทั้งสิ้นเจ็ดข้อและถ้าถามว่าแต่ละข้อนะหนูดูตามตารางนี้เลยนะลูกแต่ละข้อเขาคงที่ตลอดนะฮะอย่างสมมุติว่าโครงสร้างอะตอมมีสองข้อเขาก็สองข้อเขาจะเป็นเงี้ยแต่โครงสร้างอะตอมตารางธาตุพันธะ เวลาเขาออกข้อสอบเขาจะเหมือนกับกลืนเป็นเรื่องเดียวกันเพราะหนูอ่านหนูต้องอ่านแบบกลมกลืนนะลูกให้เป็นเรื่องเดียวกันให้ได้ให้นักเรียนระวังอยู่จุดเดียวเท่านั้นนะฮะคือการหลอก คำถามเขาหลอกได้ดีมากแล้วก็หนูทำจากง่ายไปยากแค่นี้ลูกหนูทำได้ประสบความสำเร็จแน่ๆนี่แต่ถ้าเป็นแพ็กสองมันจะมี สี่วิชานะลูกมีเคมีฟิสิกส์ชีวะโลกดาราศาสตร์และในสี่วิชานี้มันจะอยู่ใน ฉบับเดียวกันแล้วก็สามชั่วโมงข้อแนะนำ ก็คือทำวิชาอื่นก่อนเถอะลูกเพราะเคมียากมากจะไปบอกเจาะจงไม่ได้เลยว่า บางบางครั้งไม่มีเลยบทนี้ไม่มีเลยแต่บางครั้งพอมาอีกเทอมหนึ่งบทนี้เยอะมากอย่างเงี้ยคือไม่ค่อยแน่นอนครูเลยสรุปไว้ในตารางและครูเขียนข้างล่างไว้แล้วนะหนูดูด้วยนะแล้วมันไม่แน่นอนไอ้ตรงนี้และบางอย่างก็ใช้คำพูดที่เป็นเนื้อหาของปีหนึ่งแล้วพอมันยากมากครูบอกให้เก็บข้อง่ายและพยายามมาทำข้อยากครูไม่อยากให้นักเรียนเดาฮะแต่เนื่องจากว่ามันยากบางครั้งเนี่ยเด็กจะออกมาในลักษณะเชิงเดานะค่อนข้างเยอะกลายเป็นวัดดวงค่อนข้างมาก สำหรับการเตรียมตัวของเอ่อนักเรียนม สี่ และม ห้า ครูขอม สี่ กับม ห้า เลยนะลูกหนูจะเตรียมตัวเพื่อที่จะสอบเข้าในคณะที่หนูใฝ่ฝันแล้วก็อยากจะเรียนเนี่ยคิดว่าบางคนเนี่ยฮะก็ไม่เป็นไรม สี่ ม ห้า เรียนเล่นๆแล้วก็มาเตรียมตัวจริงๆกันเลยฮะตอนม หก มันไม่ทันนะลูก เนื้อหามันเยอะมากฮะเคมีก็เยอะฟิสิกส์อีกล่ะชีวะอีกล่ะเลขอีกภาษาอังกฤษภาษาไทยสังคมแค่ดูแค่นี้มันก็ไม่ไหวแล้วข้อแนะนำเลยนะลูกถ้าหนูอยากเรียนและประสบความสำเร็จเนี่ยหนูต้องไล่ตั้งแต่ม สี่ ลูกหนูต้องเรียนให้เข้าใจและอย่าเรียนแบบท่องจำนะถ้าเรียนวิทย์และหนูเรียนท่องจำ ถึงจุดจุดหนึ่งหนูจะจำไม่ไหวหรอกลูกหนูต้องเรียนแบบเข้าใจและพอเข้าใจแล้วหนูฝึกโจทย์เยอะๆของม สี่ และเล่มนั้นให้หนูเข้าใจหนูต้องเรียนให้เสร็จ ภายในม ห้าลูกม ห้าเนื้อหาทุกอย่างเนี่ยหนูควรจะเสร็จสมบูรณ์แล้วม หกนะฮะถึงจะมารวบมาเป็นหนึ่งเดียวให้ได้ในวิชาเคมีทั้งหมดหนูต้องสานความสัมพันธ์ของเนื้อหาทั้งหมดให้กลืนเป็นหนึ่งเดียวให้ได้แล้วม หกเนี่ย การที่ไปนั่งเรียนพิเศษไปกวดวิชามันควรจะหยุดแล้ว มันควรที่จะมีเวลาได้ฝึกทำของตัวเองนะครูฝากเลยนะลูกถ้าหนูมาเตรียมม หกอย่างเดียวยังไงก็ไม่ทันนะลูก เนื้อหาเคมีนะลูกมันมีความสัมพันธ์กันแบบค่อนข้างมากเลยฮะเพราะท่านนักเรียนเรียนบทใดบทหนึ่งไม่เข้าใจหรือไปเข้าใจอยู่บทเดียวนะฮะข้อสอบเนี่ยเวลาเขาออกเนี่ยเขาจะออกเหมือนกับมันกลืนเป็นเรื่องเดียวกันอย่างสมมติว่าเขาจะออกอินทรีย์เขาจะออกอินทรีย์ที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับการคำนวณแต่หนูไม่คำนวณหนูปริมาณสารสัมพันธ์หนูไม่ได้เลยนี่ฮะมันก็คือไม่สามารถกลืนเป็นเรื่องเดียวกันได้เวลาเรียนแต่ละบทหนูต้องเรียนให้แม่นและเข้าใจจริงๆเพราะถ้าหนูเข้าใจจริงๆเนี่ยหนูจะ ทำให้กลืนเป็นเรื่องเดียวกันได้ฮะสำคัญที่สุดเลยหนึ่งละเหมือนนักเรียนจะเรียนภาษาอังกฤษหนูต้องรู้ A B C D ก่อนพื้นฐานหลักเลยที่เด็กจะเก่งวิชาเคมีได้หนูต้องรู้ตารางธาตุลูกนักเรียนจำแค่สิ่งที่สำคัญนักเรียนจะรู้เองฮะอาจารย์เขาจะเป็นผู้แนะให้นักเรียนรู้เองเพราะสูตรนักเรียนต้องเขียนเคมีสูตรเคมีเขียนเป็นทุกอย่างพอหนูรู้สูตรเคมีปุ๊บนักเรียนไม่ใช่แบบสมมติว่าเขาก็ถามโซเดียมคลอไรด์ยังซอโอโซดอเอียมอเดียมอยู่เงี้ยนึกออกไหมหนูต้องเขียนสัญลักษณ์เป็นเคมีพอนักเรียนเริ่มได้จากจุดนั้นนะฮะ นักเรียนก็จะเริ่มเข้าใจและเรียนเคมีนักเรียนอย่าเรียนแบบท่องจำลูกถ้าตราบใดหนูเรียนแบบท่องจำหนูไม่มีทางที่จะเรียนเคมีได้ดีการคำนวณเนี่ยมันจะไม่ค่อยคำนวณลึกมากนะส่วนใหญ่นักเรียนไม่จำสูตรอะไรก็ได้ฮะนักเรียนสามารถที่จะสามารถคำนวณและเทียบบัญญัติยางอะไรง่ายๆเลยฮะเพราะเคมีเนี่ยนึกออกไหมลูกถ้าสารปริมาณมากผลิตภัณฑ์ก็เกิดมากถูกไหมสารปริมาณน้อยผลิตภัณฑ์ก็เกิดน้อยมันเป็นสัดส่วนของบัญญัติยางฮะเพราะนั่นอย่าไปท่องสูตรเหมือนกับท่องสูตรแล้วโปะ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 เข้าไปนักเรียนจะ นักเรียนจะพูดง่ายๆว่านักเรียนจะไม่เข้าใจมันจริงๆฮะนักเรียนจำไว้เลยว่าเคมีเป็นวิทยาศาสตร์ต้องเรียนด้วยเหตุและด้วยผลถ้าหนูเรียนด้วยเหตุด้วยผลครูบอกเลยว่าเด็กจะชอบทุกคนและเด็กจะรักวิชาเคมีเลยฮะเพราะมันตอบด้วยเหตุผลได้ทุกอย่าง แล้วก็สำหรับในการสอบ ทุกๆสนามนะครูขออวยพรให้นะลูกให้หนูเนี่ยประสบความสำเร็จในการสอบนะลูกและให้หนูตั้งใจทำดีๆลูกให้มีสมาธิ แล้วก็ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะลูกให้ประสบความสำเร็จในการสอบทุกๆคนค่ะ